สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel as you wish นะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วนะครับ มีเพื่อนมาคอมเมนต์ในคลิปของผมว่า เออเนี่ย ช่วยเล่าความแตกต่างระหว่างไต้หวันกับไทยให้ฟังหน่อย ผมก็เลยมาคิดนะครับ จะเล่ายังไงดีนะเพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็มีความแตกต่างเยอะครับ ผมก็เลยคิดว่างั้นผมมาทำเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ ตอนอยู่ไต้หวัน และเหมือนอยากให้มันมีที่ไทย แล้วก็สิ่งที่ผมชอบในไทยและอยากให้มีในไต้หวันนะครับ อาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับอาหารหรือว่าการขนส่งหรือว่าสภาพอากาศมาติดตามในคลิปนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างที่ผมอะพอคิดถึงไต้หวัน ผมต้องคิดถึงประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ในไทยนะครับ ที่ผมไปไต้หวันแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหแย่จังเลยน่าจะมีอะไรอย่างนี้ในไต้หวันนะ ก็มันคงจะไม่ใช่ความรู้อะไรมากนะครับ แต่ว่าก็เก็บไว้พิจารณานะครับสำหรับคนที่อยากจะไปเรียนต่อไต้หวัน หรือว่าอยากจะไปเที่ยวไต้หวันนะครับ แต่ก่อนจะรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันก่อนเลยนะครับ สิ่งที่พอเราพูดถึงไต้หวันแล้วนะครับ จะนึกถึงเป็นอันดับแรกเลยก็คือ ทายกันถูกไหมครับว่ามันคืออะไร ชานมไข่มุกนะครับ หลายคนคงจะสงสัยแล้วว่า ชานมไข่มุกที่ไทยก็มีทำไมถึงแบบเป็นสิ่งที่เราถึงแบบขาดไม่ได้อยากให้มันมีในประเทศไทยอย่างเงี้ย ชานมไข่มุกที่ผมพูดถึงก็คือแบรนด์อู่ชือหลานนะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากตอนอยู่ไต้หวัน หลายคนอาจจะบอกว่าไข่มุกมันก็คือไข่มุกชานมมันก็คือชานมแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันนะครับอู่ชือหลานมันจะมีเมนูเมนูหนึ่งที่ผมชอบกิน มันก็คือชานมไต้หวันนะครับ แต่ว่าไข่มุกมันเป็นไข่มุกเล็กๆอะครับ และพอมันเป็นไข่มุกเล็กๆอะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะให้ texture การสัมผัสได้มากกว่าแล้วเท่าที่ผมรู้มานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีที่ไหนที่แบบทำไข่มุกเล็ก ๆ เป็นเหมือนก้อนสาคูอะไรประมาณนี้ครับ แนะนำมาให้หน่อยนะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์ลงด้านใต้นี้ก็ดีนะครับ เพราะผมคิดถึงไข่มุกแบบอู่ชือหลันมากๆเลยครับ จริง ๆ แล้วแบรนด์ชานมไข่มุกอะครับ ไม่ใช่ชานมไข่มุกสิแบรนด์เครื่องดื่มอะครับ ของไต้หวันก็มีโคโค่ที่เข้ามานะครับ จริง ๆ ผมก็กินโคโค่นะครับ แต่ว่าผมจะกินในแนวที่เป็นชาใสมากกว่าครับ ชาผลไม้แต่จะไม่กินชานมนะครับของโคโค่เพราะผมรู้สึกว่าชานมของโคโค่นี่มันหวานเกินไปสำหรับผม อันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนตัวนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ บางคนอาจจะชอบโคโค่ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แล้วตอนผมไปอยู่ไต้หวันแรกๆนะครับ ผมกินชาไข่มุกเยอะมาก กินวันละ2-3แก้วครับ กินแทบทุกมื้อเลยครับ กินหลังอาหารนะครับ กินเหมือนเป็นน้ำเปล่าเลยครับ จนผมไปอยู่ได้ประมาณเดือน2เดือนน้ำหนักผมขึ้นเกือบ10โลครับ น้ำหนักผมตอนนั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ อยู่ที่65แต่ผมไปอยู่ไต้หวันมาเดือน2เดือนครับ น้ำหนักผมขึ้นเป็น75นะครับ ซึ่งมันขึ้นในเวลาที่แบบสั้นมาก และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบตั้งมาตรการกับตัวเอง ก็คือถ้าเผื่อวันเนี้ยกินชาไข่มุกจะไม่กินข้าว คือเหมือนมื้อไหนกินชาไข่มุกก็อาจจะไม่กินข้าวครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักที่ดี <laughs> ก็ผมก็สามารถลดได้ภายในเทอมที่2นะครับ แต่ก็น้ำหนักก็ยังไม่กลับไปที่ 65 นะครับ <laughs> เสียใจมากเลยครับ จนถึงทุกวันนี้น้ำหนักยังไม่ลงไปที่ 65 เลยครับ และสิ่งที่สองนะครับที่ผมคิดถึงมากๆ คิดถึงอยากให้มันมีในประเทศไทยก็คือ YouBike นะครับ YouBike มันคล้ายๆกับ OFO เป็นจักรยานนะครับที่ให้เช่า ถ้าเผื่อใครอยู่มทนะครับอาจจะเคยได้ใช้ OFO นะครับผมไม่รู้ว่ามหาลัยอื่นมีไหมแต่ว่าที่มทครับมันจะมี OFO เป็นคล้ายๆเหมือนให้ยืมจักรยานประมาณ 30 นาที เหมือนเราจะปั่นฟรีอะครับหลังจากนั้นจะค่อยคิดตังค์แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เหมือนเขาจะปิดกิจการไปมั้งครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วมาต่อกันที่ YouBike ต่อนะครับ และ YouBike มันต่างจาก OFO ตรงที่มันสามารถใช้ได้ฟรี 1 ชั่วโมงนะครับ และผมรู้สึกว่า 1 ชั่วโมงครับมันสามารถไปได้หลายที่มากเลยครับ ผมเคยปั่นข้ามเมืองอะครับในเวลา 1 ชั่วโมงไม่เสียตังค์สักบาทเลยครับ เหตุผลที่ผมได้ปั่นจักรยานข้ามเมืองก็คือ มหาลัยที่ผมไปเรียนแลกเปลี่ยนนะครับมันไม่อยู่ในไทเป และบางทีอะครับเราไปเล่นในไทเปแล้วกลับมาไม่ทันรถเมล์รอบสุดท้าย เราก็ต้องปั่นจักรยานครับจากสถานีแบบ Big MRT ป้ายสุดท้ายครับ แล้วก็กลับมาที่มหาลัย มันจะจ่ายโดยการใช้ Easy Card นะครับ Easy Card มันจะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับบัตรแมงมุมมั้งครับ ผมรู้สึกว่า Easy Card มันเป็นบัตรที่แบบสามารถจ่ายได้ทุกอย่างเลย คือเหมือนสามารถจ่ายค่าเดินทางพวกรถเมล์รถบัส MRT จักรยาน และยังสามารถไปซื้อของในเซเว่นได้ครับ สามารถแบบไปติดจ่ายอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับบัตรแมงมุม แต่ว่ามันใช้ได้มากกว่าการเดินทางครับ และ YouBike ครับผมใช้ไปหลายที่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่แบบเข้าไปเมืองแล้วเหมือนอยากปั่นจักรยานเล่นอยากดูรอบเมืองครับ หรือว่าจะไปเรียนภาษาจีนที่ชื่อต้าครับ ผมก็ปั่นจักรยานจาก MRT ไปที่ชื่อต้า ผมรู้สึกว่า transportation นะครับ การขนส่งที่ไต้หวันนะคือดีมากๆเลยครับ คือเหมือนรถเมล์ก็สะอาด และรถก็ไม่ค่อยติดด้วยครับ แต่เพื่อนคนไต้หวันผมก็บอกนะว่าเออ มันก็มีเวลาที่รถติดบ้าง แต่คือเหมือนรถติดสำหรับมันอาจจะเป็นแค่แบบติด 10 นาที ติด 30 นาที อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันคงไม่สู้บ้านผมอะครับ คงไม่สู้ห้าแยกลาดพร้าวที่แบบติดสามชาติอย่างเงี้ยครับ เหมือนแต่ก่อนเวลาผมจะกลับมาห้องอะครับ ผมก็ต้องขับรถจากรังสิตเข้ามาที่ลาดพร้าวครับ แล้วทุกคนจะรู้ว่าห้าแยกลาดพร้าวเป็นห้าแยกที่ติดมาก ออกจากมหาลัยตั้งแต่5 โมงถึงห้อง3 ทุ่มอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าเพื่อนผมที่เป็นคนไต้หวันนะไม่มี feel อย่างนี้แน่นอน <laughs> ก็งั้นเปลี่ยนดีกว่า ไม่เอาละไออันที่สองที่ชอบไม่ใช่ YouBike อย่างเดียว คือชอบ transportation ของไต้หวันครับ ไม่ว่าจะเป็น YouBike รถเมล์MRT ผมชอบมันมากเลยครับ มันสะดวกสบายมากเลยครับ ผมอยากให้ประเทศไทยมีการขนส่งที่ดีขนาดนี้บ้างครับ แล้วมาพูดกันต่อว่าทำไมผมถึงกล้าปั่น YouBike นะครับ จากเมืองหนึ่งถึงอีกเมืองหนึ่งก็คือ จริง ๆ ตอนนั้นนะครับผมไปกับเพื่อนไปเล่นในเมืองครับ ไปพวกตลาดนัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเพื่อนคนเช็คอะครับ ไปกันสองสามคน เออ แล้วเหมือนกลับดึกมากและรถเมล์มันหมด เพื่อนก็เลยอ่ะงั้นปั่นจักรยานกลับดีกว่า ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมันปั่นได้เหรอมันไม่อันตรายเหรอ ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนมั้งครับเท่าที่ผมจำได้ก็คือเหมือน MRT ของไต้หวันหมดแล้ว ตอนแรกผมก็แอบกลัวนะครับ แต่ผมก็ปั่นตามเพื่อนไป คือถามว่ามันสว่างไหม มันสว่างนะครับ แต่ว่า5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ มันไม่มีคน มันค่อนข้างเปี่ยว แต่ว่ามีไฟอยู่ครับ ก็เลยปั่นไปกับเพื่อน ตอนแรกก็แอบกลัว คือเหมือนตอนนั้นมันเป็น feel ที่ว่ากูจะกลัวผีหรือกูจะกลัวคนดี เพราะว่าด้วยสัญชาตญาณเดิมด้วยความคุ้นเคยชินเดิมๆครับ ผมรู้สึกว่าปั่นอะไรอย่างนี้มันอันตราย แต่เพื่อนผมที่เป็นคนเช็กเขาบอกมันไม่อันตราย แต่จริงๆเพื่อนคนไต้หวันมันก็บอกว่าอันตรายนะครับ แต่ก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ และผมก็รู้สึกว่าการปั่นตอนนั้นนะเป็นอะไรที่แบบ happy มากเลยเหมือนเราปั่นจักรยานชมวิวในตอนกลางคืน ตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับ ถ้าผมมาปั่นอย่างเงี้ยที่ไทยผมว่าตาย คือถ้าเกิดปั่นตอนเช้าครับก็น่าจะโดนรถสอย ปั่นตอนกลางคืนก็น่าจะโดนฆ่าหมกป่าไปสักอย่างเงี้ยครับ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่นั่งแท็กซี่กลับมหาลัยผมนะครับ จริงๆแล้วผมเคยนั่งแท็กซี่ครั้งหนึ่งแล้วมันแพงมาก แพงจนแบบชีวิตนี้กูจะไม่นั่งแท็กซี่ที่ไต้หวันอีกแล้ว แท็กซี่ที่ไต้หวันแพงมากเลยครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ <laughs> ไต้หวันมีเหมือนไทยก็คืออยากให้แท็กซี่เขาราคาถูกเหมือนที่ไทยนะครับ คือเหมือนระยะทางใกล้ๆเสียไป 700 9 700 800 900 เลยครับ ถ้าเกิดนั่งคนเดียวนี่คือแบบตายกระเป๋าฉีก และสิ่งต่อไปนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเย่ชื่อหรือว่า night market หรือว่าตลาดนัดตอนกลางคืนนะครับ มันจะเป็น feel ไม่ค่อยเหมือนกับตลาดจตุจักรหรือว่า JJ Mall นะครับ เป็นตลาดนัดที่แบบมันเหมือนเป็น festival ครับ มันเหมือนเป็นงานที่แบบเหมือนเปิดมาเพื่อบางครั้งบางคราแต่ว่าจริงๆตลาดนัดพวกนั้นมันมีทุกวันอยู่แล้ว มันมีความ unique เฉพาะตัวครับคือเหมือนผมรู้สึกว่ามันมีความสะอาด มันดูแบบจัดเรียงกันดีครับ แล้วเหมือนตลาดนัดที่ไต้หวันนะครับ มันมีเยอะมากๆ แต่ผมเชื่อว่าผมไปได้หลายที่มาก ผมคิดว่าผมไปเกิน 50%แล้วกัน เพราะว่าตอนที่ผมไปเรียนนะครับ ทุกอาทิตย์ผมจะต้องไปตลาดตลาดนัดนะครับ คือเหมือนผมไปทุกทุกเมือง ทุกตำบลทุกเขตที่มีตลาดนัดตอนกลางคืนนะครับ ผมไปหมดไปกินทุกอย่าง นี่แหละครับน้ำหนักถึงขึ้น <laughs> ตลาดนัดที่ดัง ๆ ที่ผมเคยไปก็มีชื่อหลินนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเพราะว่าถ้าผมไป search คำว่าสถานที่เที่ยวของไต้หวันนะครับเขาจะพูดถึงชื่อหลิน แล้วก็มีกงกวนนะครับ กงกวนก็จะมีชานมไข่มุกที่ดัง ๆ ของเขาครับ ทุกคนก็ต้องลองไปดูกันนะครับ <laughs> คือเหมือนตลาดนัดอะครับ มันมีเยอะมากๆเลย แต่ละที่มันก็จะมันคล้ายกันไหมมันก็คล้ายๆครับ แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบที่นี้มีที่นี้ไม่มี แล้วในตลาดนัดนะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คืออ้ายยู่นะครับอ้ายยู่มันเป็นคล้ายๆเหมือนกับวุ้นนะครับ ที่เป็นวุ้นกบอะครับที่คือเหมือนจริง ๆ ตอนนี้ครับที่ไทยมันมีแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าหน้าร้านเขาอยู่ตรงไหน ผมเคยกินที่เซ็นทรัลครั้งหนึ่งที่เขามาเปิดบูธอะครับ คือเหมือนจะเป็นวุ้นที่อยู่ในน้ำผึ้งมะนาวครับ อันนี้อร่อยมากทุกคนต้องไปลองกินดูนะครับ เป็นอ้ายยู่ที่มันมาจากแบบ night market ที่อยู่ไต้หวัน และอย่างต่อมานะครับที่ผมชอบมากในไต้หวันก็คือยี่โถหยวนนะครับ มันจะเป็นเหมือนใครเคยกินคิวคิวอะครับ อันที่มันเป็นสีม่วงๆสีส้มๆอะครับ เหมือนที่ไต้หวันเขาจะใช้มันเหมือนเป็นเครื่องของหวานนะครับ เหมือนเป็นเครื่องแบบน้ำแข็งใสเลยครับ คือเหมือนขนมหลาย ๆ อย่างก็จะมีเป็นแบบมีไอ้ยู่โถหยวน มีไอ้ม่วงๆส้มๆนะครับใส่ คือเหมือนมันไม่จำเป็นต้องแบบใส่ในน้ำแข็งใสแบบที่แบบอยู่ในไอ้ QQ ก็ได้ครับ คือเหมือนมันใส่ได้หลายอย่างมากเลยอะ พูดมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนตัวเองพูดแต่เรื่องของกินนะครับ <laughs> ก็มาจัดหมวดหมู่กันว่าสิ่งที่ผมชอบในไต้หวันก็คือ transportation นะครับ คือการเดินทางสาธารณะนะครับ แล้วก็ของกินนะครับ night market ส่วนมากเป็นการเดินทางแบบของกินซะส่วนใหญ่เลย ของกินนี่ส่วนใหญ่เยอะมากๆเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไทยไม่มีแต่ไต้หวันมีนะครับ และผมอยากให้มีในไทยก็คือลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่ที่มันมาจากใบเสร็จนะครับ คิดง่ายๆก็คือตอนสมมุติตอนเราไปซื้อของที่เซเว่นนะครับ เราจะได้คล้ายๆเหมือนเป็นรหัสมาครับ และรหัสอันเนี้ยครับเขาจะมาจับฉลากกันทุกปีมั้งครับ เหมือนเขาจะเหมือนประมาณว่ามีเป็นรางวัลที่หนึ่งครับ เหมือนเป็นเล่นลอตเตอรี่โดยที่เราไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่เองครับ และใบเสร็จนี่แบบเป็นแทบจะเป็นใบเสร็จทุกอย่างเลยครับ แบบไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้อย่างเงี้ยครับ คือเหมือนไม่จำเป็นต้องเป็นของกิน อาจจะเป็นแบบของที่เราไปได้เป็นใบเสร็จมาครับ ใบเสร็จมันก็จะมีเป็นเลขอะครับ ซึ่งผมชอบอะไรแบบนี้มากเลย ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยถูกเลยก็ตามนะครับ <laughs> มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่นั่นประมาณ 4 ปี ก็ไม่เคยถูกลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ก็แต่ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนประมาณว่าเราสะสมใบเสร็จแล้วก็มาลุ้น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 กันอย่างเงี้ยครับ เงินรางวัลที่เขาจะให้ก็มาจากภาษีที่คนจ่ายครับ คือเหมือนแบบสุ่มไปอย่างเงี้ยครับ มันน่าสนุกมากเลยครับ แล้วก็พูดไปกันเยอะแล้วนะครับสำหรับสิ่งของที่ผมรู้สึกว่าเออในไทยมันน่าจะมีแบบในไต้หวันบ้างเนาะ ก็พูดไปแล้วนะครับกับสิ่งที่ผมคิดว่าทำไมในไทยไม่มีแบบในไต้หวันบ้างนะ งั้นมาพูดถึงสิ่งที่ผมคิดว่าไต้หวันมันควรมีดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่อันดับแรกที่ไต้หวันไม่มีแต่ไทยมีและผมอยากให้มันมีก็คือแดดนะครับ เนื่องจากไต้หวันนะครับเป็นเกาะครับ ฝนเขาก็เลยตกทั้งปีเลยครับ แล้วเหมือนแดดมันออกน้อยมาก คือเหมือนผมเคยตากรองเท้าครับ แล้วแบบตากไว้2อาทิตย์อะมันไม่แห้งเลยอะแล้วรองเท้ามันเหม็นมากครับ ซึ่งผมรับไม่ได้ครับจนต้องโยนรองเท้านั้นทิ้งอะครับ นั่นแหละครับก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้มีในไต้หวันก็คืออยากให้มีแดดนะครับ และอย่างที่สองครับ อันนี้ไม่รู้นับเป็นอย่างที่สองหรือเปล่าก็คืออาหารที่ถูกปากครับ เนื่องจากผมไปตอนแรกๆครับผมรู้สึกว่าไม่รู้ว่าผมหาไม่ดีหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าอาหารไต้หวันไม่ค่อยถูกปากเลยครับ อาหารที่ผมกินส่วนมากจะเป็นอาหารฝรั่งแบบพวกสปาเกตตี้หรืออาหารญี่ปุ่นไปอย่างเงี้ยครับที่ผมชอบกิน คือเหมือนไปอยู่นั่นผมก็ได้กินแต่อาหารอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วผมรู้สึกว่าอาหารไต้หวันมันมีความรู้สึกว่ามันแอบจืดชืดนิดนึงอะครับ ถ้าผมไม่นับถึงพวกของหวานหรือขนมที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ครับ อาหารผมรู้สึกว่าไม่ได้ประทับใจอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วผมรู้สึกอาหารเขาจืดๆ ผมก็เลยต้องพกแม็กกี้ไปอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเหมือนอ่ะมาเล่าถึงพอมาพูดถึงอาหารแล้วอยากจะเล่าเรื่องร้านอาหารนิดนึง คือเหมือนไต้หวันนะครับ เวลาเขาจะสั่งอาหารนะครับ เขาจะเขียนคำว่าจึ้งนะครับ ที่เป็นแบบเป็นตัวนี้เขียนนี้เป็น5ขีดใช่ไหมครับ แล้วเหมือนอันนี้คือ1อันนี้คือ2อันนี้คือ3อันนี้คือ4อย่างเงี้ยครับ แล้วเหมือนตอนผมไปอยู่แรกๆคือผมเขียนแค่1อย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แปลกๆนิดนึง แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเขียนแค่1ไปเขาน่าจะเข้าใจนะครับ แต่ว่าตอนผมกลับมาอยู่ไทยครับ บางทีผมก็แอบหลงที่เขียนเป็นแบบนี้ไปบ้าง เพราะว่าเหมือนไปอยู่มานานนะครับ ไปอยู่ตั้งปีหนึ่งก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าจะมาเขียนคำว่าจึ้งเหมือนที่จะสั่งอาหารที่ไต้หวันนะครับ แล้วเหมือนตอนผมเข้าร้านอาหารนะครับ ทุกคนจะไม่พูดภาษาอังกฤษกับผมเลย เหมือนเขาคิดว่าผมโกหกว่าผมพูดภาษาจีนไม่ได้อย่างเงี้ยครับ บางทีอะครับเวลาไปกับเพื่อนฝรั่งเงี้ยครับ คนแรกที่พนักงานจะเดินเข้ามาหาคือเดินมาหาเรา และพอเราพูดภาษาอังกฤษกับเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะพูดภาษาจีนกับเรา ซึ่งแล้วเขาก็จะเหมือนทำหน้าเหมือนประมาณว่ากูรู้ว่ามึงพูดภาษาจีนได้ แล้วคือเหมือนตอนนั้นภาษาจีนผมคือแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก คือมันแย่มากๆ แต่เขาก็ไม่เชื่อผม คือเหมือนบางทีเหมือนแบบสื่อสารกันผิดก็แอบเหมือนมีทะเลาะกันกับพวกพนักงานเงี้ย และแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับสิ่งที่ผมอยากให้ไทยมีเหมือนไต้หวันและไต้หวันมีเหมือนไทยนะครับ ถึงแม้มันอาจจะน้อยนิดนึงและแอบจะดูไร้สาระนิดนึงก็ถือว่าฟังขำๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าอยากจะมาสรุปภาพรวมดีกว่า ในความรู้สึกผมนะครับที่ผมเคยไป คือเหมือนจะได้ดูมีสาระอะไรนิดนึง ผมรู้สึกว่าไต้หวัน slow life พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับประเทศไทย คือเหมือนผมเห็นเพื่อนครับบางทีแบบเสาร์อาทิตย์เขาก็จะแบบไปปีนเขาไปปั่นจักรยานรอบเมือง หรือว่าไปทำอะไรที่เหมือนแบบเป็นกิจกรรม outdoor ครับ แต่ว่าชีวิตผมที่อยู่ที่ไทยอะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีความเร่งรีบอะครับ ไปแบบไปกิจกรรมไป MRT ขึ้นนู่นขึ้นนี่ไม่มี feel ที่แบบปั่นจักรยานรอบเมือง หรือว่าไปเดินรอบเมือง เพราะผมรู้สึกว่าการเดินทางการสัญจรในประเทศไทยครับด้วยการใช้ Public Transportation หรือว่าการขนส่งสาธารณะในประเทศไทยครับมันค่อนข้างลำบากสำหรับผมนะครับ ซึ่งผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ ผมนั่งรถเมล์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ คือเหมือนผมนั่ง2-3รอบผมก็หลงเกือบทุกรอบเลย แต่สำหรับไต้หวันนะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมีอะไรบอกค่อนข้างชัดเจนว่าป้ายต่อไปลงตรงไหนตรงไหนตรงไหนครับ แล้วก็มันไม่นานด้วยครับรถไม่ติดเลย แล้วเขามีบัตรที่แบบสามารถใช้บัตรอันเนี้ยแปะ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 แล้วใช้ได้ทุกอย่างเลย มันไม่เหมือนกับที่เราแบบจะขึ้นรถเมล์ต้องหาเตรียมเหรียญเตรียมแบงค์ซึ่งมันแอบยุ่งยากนิดนึงบ้างนิดนึงนะแต่ว่าสิ่งที่ประเทศไทยมีและไต้หวันไม่มีก็คืออาหารนะครับผมรู้สึกว่าอาหารไทยนี่อร่อยมากครับไปที่ไหนก็คงแบบไม่มีอาหารที่ไหนอร่อยเท่าอาหารไทย ขนาดไปไต้หวันผมยังต้องแอบพกแม็กกี้ไปเพื่อรสชาติที่คุ้นเคยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบฟังจบแล้วก็ติชมกันได้หรือว่าจะเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ใครที่เคยไปไต้หวันก็มาแชร์ประสบการณ์กันบ้างนะครับ เพราะจริงๆแล้วผมอาจจะพูดไม่ครบทุกประเด็นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังมาถึง episode นี้แล้วก็รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ